จากสถิติการท่องเที่ยวไทยพุ่งแรงตลอด 7 เดือนแรกของปี 2568 ค่ะ คนไทยเดินทางทั่วประเทศ ครอบคลุมครบทั้ง 77 จังหวัด โดยกรุงเทพค่ะ ยืนหนึ่งด้วยนักท่องเที่ยวเกือบ 17 ล้านคน ขณะที่ชลบุรี กาญจนบุรี ประจวบ และเพชรบุรี รวมกันดึงดูดผู้เยี่ยมเยือนเกือบ 30 ล้านคน แต่ที่น่าสนใจกว่าคือกระแสการเดินทางสู่เมืองรอง ไม่ว่าจะเป็นเลย นครพนม สตูล หรือสกลนคร ต่างมียอดนักท่องเที่ยวทะลุล้าน สะท้อนว่านโยบายททท. ในการผลักดันเมืองรองได้ผลจริงค่ะ เม็ดเงินที่ไหลลงท้องถิ่น สร้างโอกาสให้ธุรกิจที่พัก ร้านอาหาร สินค้าชุมชนเติบโตต่อเนื่อง การเดินทางค่ะ ไม่ใช่แค่การท่องเที่ยวอีกต่อไป แต่กลายเป็นวิถีชีวิตของคนไทย นี่แหละค่ะ คือการเปลี่ยนผ่านสู่การท่องเที่ยวไทยยุคใหม่ ที่ไม่กระจุกแค่เมืองใหญ่ แต่กระจายรายได้สู่ท้องถิ่น ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก และทำให้ไทยยังคงเป็นมหาอำนาจการท่องเที่ยวของภูมิภาคค่ะ